สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่อง Nattaya by นัทตี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาฟังคำตอบจากแม่จ๋านะคะ ว่าพ่อจ๋าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เรามารับชมกันเลยค่ะ
ผ่านผ่านค่ะ เฮ้ย เขาให้หนูเท่าไหร่อ่ะเขามีให้หนูปะเต็มสิบเหรอ ก็เอาไปเก้าแล้วกัน เหลือหนึ่งลบไว้
ความน่ารักของเขามันมีเยอะในในความคิดของเราในความรู้สึกของเรา
เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจ กันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมานานรู้ไหม ไม่เคยมองใครที่ไหน ขอเพียงสักครั้งแค่หันมาสบตาครั้งเดียว ก็พอ
ไม่เคยหมด กินไม่เคยหมดกินแบบ สามสิบ
อะไรนะ สามเจ็ดทิ้ง ตับแล้วเนี่ย
กินน้ำกินน้ำสามเจ๊ไม่ได้สับอะไรกินน้ำ ที่หนึ่งหนึ่งที่สองที่สาม
สามอึก สามจึก
เราไม่กิน
สามจึกอิ่มเลย
เอาแล้วเหรอ เอาบอ
แต่เราแพ้ปากมา แค่มองใช่ไหมที่แพ้ครับ โอเคอ่ะคำถามต่อไปถามมุกดานะ
ที่จังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เรา ครับพร้อมแล้วจ้ะ ครับผมแต่ที่มาได้ประมาณเจ็ดแปดเก้า
เหมือนจะไม่สบายอยากนอนบ้านเธอเหมือนน้ำมูกมันไหลอยากนอนข้างเธอและไม่มีอันตรายเชื่อใจได้เลยจะ
แอบชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไป อยู่ตรงนี้แอบมองข้างๆหัวใจ วันวันก็เอาแต่เพ้อถึงเธอ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัตตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ